ไปไปเปโก้
สวัสดีครับ พามาดูโกเบโก้ เอส เค ร้อยสี่สิบ ทีมงานอัมพรทรัพย์เจริญ ใส่ไปเทงานเมา ลอกนาครับ มาดูกันว่าเขาจะใส่กี่ตักนะ งานเหมา ร้อยสี่สิบ ปุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด คิว โกเบโก้ โอ้โห ยังไม่ไปอีก ใส่อีกลูกพี่ อ่า อ่ะ ถามกันอีก เอาอีกบ่ เพิ่นว่า คนขับหกล้อบอกพอพอพอ อ่ะ คนขับนี่ค่อนข้างฝีมือครับ ยางเก้าร้อย ฮีโน่ สมอเงิน เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรง โอ้ เสียงมาแล้ว ฮีโน่เมกา เค โอ ห้า ดี ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า สี่สูบคอมบอนเร็ว มานับดูว่าเขาจะใส่กี่ตัก อันนี้น่าจะเอาไปที่งานเหมานะ หนึ่งตัก ลงมาแล้ว คนขับ สองตัก สามตัก โอ้ น่าจะใส่เยอะอยู่ ถ้าใส่แน่นแบบนี้ สี่ตัก เออ ห้าตัก หกตัก เออ ไม่ใช่จะเป็นสิบตักนั่นบ่ เจ็ดตัก อ๋อ น่าจะใส่แปดครับ แปดตัก อือ เต็มกล่องเลย งานเหมาต้องแบกช่วยกันครับ ไม่งั้นไม่เหลือแน่ ซบเซาแล้ว วงการรถหกล้อนี่ เอา ไม้คัน คันนี้เสียคีบ ร้อยเจ็ดห้า เจ โอ เจ็ดสี่ อู่สงวนศักดิ์ มาดูกันว่าเขาจะใส่กี่ตัก วงการรถหกล้อนี่ดำดินนี่เริ่มซบเซาแล้วผมว่านะ เพราะว่าดิน เริ่มจะหมดแล้ว หายากขึ้นทุกวัน แล้วก็วิ่งไกล รถก็เยอะขึ้น รถเยอะมากนะทุกวันนี้ แมคโครนี่สลับหมู่บ้านนี่ถือว่าเป็น สองหมู่บ้านต่อคันนะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้ว หน้างานเริ่มน้อยลงแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ หน้างานหกล้อเมื่อก่อนนี่บูมมากนะ คันละสามสี่พันได้ แล้วก็วิ่ง ตักจาก ท้ายบ้านไปเทหน้าบ้าน สามตักแล้ว สี่ตัก ห้าตัก หกตัก แต่ว่าปุ้งกี้มันก็ ศูนย์จุดเจ็ด ถือว่าใหญ่อยู่นะ อ่ะ ไป แปดตักแล้ว เออ วิ่งไกลครับ ทุกวันนี้ ไม่ไกลก็ไม่มีงานทำครับ ปีนี้นี่งานน้อยครับ ทีมงานไหนก็งานไม่ค่อยเยอะนะ ทีมงานหกล้อ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คนถมที่ถมอะไรก็ไม่ค่อยมีเงินไปถม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณครับ ไปแล้ว